สวัสดีครับคุณผู้ชมครับยินดีต้อนรับทุกท่านสู่ช่อง YouTube Channel James Gorn 007 นะครับวันนี้อยู่ที่ฟอร์ดพระนครเกษตรนวมินทร์เช่นเคยครับวันนี้พามาดูรถ ของพีเตอร์นะครับเป็น FC ของผมเองเตรียมส่งมอบ วันพรุ่งนี้ที่ 7 มีนาคม 2567 วันนี้วันที่ 6 รถเสร็จวันที่ 6 มีนา 67 วันนี้เป็นวันเกิดของแกด้วยครับผมวันเกิดของพีเตอร์นะครับ Happy Birthday to you พี่ร่ำรวยร่ำรวยธุรกิจรุ่งเรืองรุ่งเรืองนะครับผม มารีวิวให้แกแกบอกว่าขอรีวิวให้พี่ดูด้วยนะครับว่ารถแกเป็นยังไงบ้างเสร็จเรียบร้อยยังเจ้าตัวเห็นไปนิดเดียวเห็นแค่บางส่วนนะครับเดี๋ยวมาดูว่าผมจะรีวิวฉบับเต็มๆเป็นยังไงบ้างนะครับ ตัวนี้เป็น Everest Sport บวกแพ็กเกจนะครับราคาอยู่ที่ 1,565,000 บาท ถ้าเป็นสปอร์ตปกติก็เป็น 1,507,000 บาทนั่นเองเพิ่มขึ้นมาอีก 58,000นะครับว่าได้อะไรขึ้นมาบ้าง นะครับที่ได้ขึ้นมาก็ประมาณ 5 อย่างนะครับ 1 Adaptive Cruise Control 2 กล้อง รอบคันนะครับเบรก Electronic Brake Booster นะครับ 3 4 กล้อง Centering นะครับ 5 หน้าจอทัชสกรีนคอนโซลกลางที่อยู่ด้านในเป็น 12 นิ้วนะครับ พวกนี้เป็นฟังก์ชันที่เขาเรียกว่าเหมือนตัวท็อปแล้วคุณผู้ชมนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันว่าจะอธิบายไปทีละอย่างว่ามีอะไรเพิ่มเติม มากกว่านี้ไหมนะครับตกแต่งแบบทรงสุลต่านจัดเต็มจัดหล่อพี่ก็บอกว่าเป็นของขวัญวันเกิดเลย แล้วเขาพิเศษคือเขาอนุญาตให้ผมแต่งตามใจผมเขาบอกว่าเขาดูแล้วพี่แต่งรถได้แต่งตามใจพี่เลยผมก็จัดให้เต็มๆเลยนะครับ มาดูกันครับว่ามีอะไรบ้างนะครับเริ่มจากด้านหน้า นะครับได้ตกแต่งเป็นกระจังหน้าทรง FORD นะครับของ Ford Raptor ตัว V6 นะฮะ เป็นสีดำเงานะครับพร้อมกับไฟ mini light 3 ดวงนะครับตัวนี้เป็นสีส้มนะครับ สวยงามมากนะครับพี่เขา request เป็นสีส้มเลยนะครับอักษรอะคริลิกคำว่าเอเวอเรสต์ที่ฝากระโปรง มีมาให้เรียบร้อยนะครับ ไฟหน้าเป็นแบบ LED Multi Reflector คุณผู้ชมนะครับพร้อมกับ Daylight ทรง C cam นั่นเองตัวนี้ก็ปรับสูงต่ำอัตโนมัตินะครับสามารถเขาเรียกว่า ปรับสูงต่ำเวลากรณีที่รถสวนทางมามีไฟมากระทบตัวนี้สามารถ dim แสงให้อัตโนมัติให้ได้ด้วยนะครับเหมือนกับ ตัว Bi-Matrix LED แต่ว่า Bi-Matrix จะเป็นลูกแก้วแต่ตัวนี้เป็น LED สะท้อนโคมนะครับ สูงต่ำให้อัตโนมัติเลยนะครับกล้อง 360 องศามีมาให้นะครับ ตัวนี้ที่เพิ่มแพ็กเกจมานะครับถ้าเป็นสปอร์ตธรรมดาจะไม่มีนะครับพร้อมกับตัวเราทำความสะอาดกล้องมีมาให้เรียบร้อย นะครับ ลงมาอีกชั้นหนึ่งก็คือเซ็นเซอร์นะครับมีให้ด้วยกัน 4 จุดนะครับรุ่นนี้นะฮะ ไม่มีด้านข้างครับเพราะว่าตัวนี้ไม่สามารถถอดที่จอดเองอัตโนมัติได้นะครับ อีกหนึ่งอย่างที่เพิ่มมากับ Adaptive Cruise Control คุณผู้ชม ตัวนี้เป็นตัวรักษาระยะห่างขับเองเบรกเองอัตโนมัตินะครับ ทำงานตามความเร็วแปรผันของรถคันข้างหน้าคุณผู้ชมนะฮะ จนถึงจุดหยุดนิ่งเลยทีเดียวนะครับเอาง่ายๆคือคันหน้าเร่งเราเร่งคันหน้าชะลอเราชะลอ คันหน้าเบรกเราเบรกนะครับ สบายๆเลยในกรณีที่เราขับตามรถคันข้างหน้านะครับ คันหน้าขับอยู่100เราก็ขับตามหลังอยู่100นะครับไม่ต้องกลัวชนเพราะว่าตัวนี้ทำงาน ค่อนข้าง 100% อีกอย่างหนึ่งครับ Adaptive Cruise Control ครับที่ ขับเองเบรกเองอัตโนมัติยกตัวอย่างง่ายๆคือเรา ขับรถตามคันข้างหน้านะครับใช้เขาเรียกว่าคันหน้าขับอยู่120เราเหลือ100นะครับขับตามตูดกันไปนะครับตัวนี้จะรักษาระยะห่างเองนะครับ1ขีด2ขีด3ขีด แล้วแต่ลูกค้าจะกำหนดระยะแต่อยู่ที่เขาเรียกว่า4ขีดดีที่สุดนะครับแล้วก็ทำงาน ตามความเร็วแปรผันของรถคันข้างหน้านั่นเองนะฮะ ช่วยให้การขับขี่เขาเรียกว่าง่ายมากขึ้นเวลาขับขี่ต่างจังหวัดนะครับหรือในกรณีที่หมอกลงหนาจัดตัวนี้ใช้งานได้ดีมากนะครับ นี่คือ Adaptive Cruise Control ที่เพิ่มขึ้นมาในตัวบวกแพ็กเกจนะเองนะฮะ ชุดแต่งเป็นชุดแต่งของ Victor นะครับตัวนี้รอบคันเลยนะครับ เพิ่มมิติเพิ่มสันเพิ่มเหลี่ยมขึ้นมา ตัดหมอกเป็น LED นะตัวนี้เป็นผมทำสีให้เป็นสีเหลืองนะครับ แนวเมกาครับ USDM นะฮะคันเดียวในฟอร์ดพระนครเกษตรนวินที่ ผมทำขึ้นมาคนอื่นเขาไม่ทำครับปล่อยผมทำเพราะไม่เหมือนใครนะฮะ เครื่องยนต์ตัวนี้เป็นเครื่องยนต์ 2.0 ลิตรนะครับเทอร์โบเดี่ยวนะครับให้แรงม้าที่ 270 แรงม้าแรงบิดอยู่ที่ 405 นิวตันเมตรพร้อมกับเกียร์ออโต้นะครับ6 สปีดเดี๋ยวพาไปดูเครื่องยนต์ครับ หน้าตาห้องเครื่องก็อยู่ประมาณนี้คุณผู้ชมเครื่องยนต์จะอยู่ต่ำกว่าตัวบอดี้นะครับผมเครื่องยนต์เป็นเครื่อง 2.0 ลิตรนะครับ เครื่องยนต์ขนาดบล็อกแบบเล็กแต่พละกำลังนี่มหาศาลมากนะครับเพราะว่าเรามีเทอร์โบมาช่วย ตัวนี้ 170 ม้านะครับเทอร์โบเดี่ยวควบคุมโดย step motor นะครับฝาครอบเครื่องก็เป็นแบบ โฟมชนิดพิเศษที่ดูดซับความร้อนได้ดีแล้วก็ ไม่ทำให้ความร้อนกระจายไปทั่วห้องเครื่องนั่นเองนะครับ เบรกเป็นอิเล็กทรอนิกส์เบรก booster อยู่ด้านนี้นะครับเป็นเบรกไฟฟ้าถ้าตัวธรรมดาจะเป็นหม้อลมนะครับตัวนี้ทำงานควบคู่กับ Adaptive Cruise Control แล้วก็กล้อง Centering ที่อยู่ด้านบนนะครับที่เป็น lane keeping แล้วก็ตรวจจับสิ่งของและเบรกเองอัตโนมัติได้ด้วย นะฮะ หม้อน้ำตัวนี้ระบายความร้อนโดยพัดลมไฟฟ้าคุณผู้ชมนะครับควบคุมโดยตัวรีเลย์นะครับ แยกทำงานใครทำงานมันนะฮะคุณผู้ชม ไม่มีสายพานมูเร่ตรงกลางที่ไปเชื่อมต่อกับตัวเครื่องยนต์แล้วนะครับ เป็นเขาเรียกว่าแยกกันทำงานโดยสิ้นเชิงนะครับบางทีเรา ถึงบ้านที่ต่างจังหวัดขับรถระยะทางไกลๆนะฮะ8 ชั่วโมงอย่างเงี้ยเวลาก็ถึงบ้านเราสามารถดับเครื่องยนต์ได้เลยนะคุณผู้ชมนะแต่หม้อน้ำเนี่ยพัดลมหม้อน้ำมันกำลังทำงานอยู่เพราะว่าพอมันได้อุณหภูมิในเหมาะ พอมันได้อุณหภูมิที่เหมาะสมแล้วมันจะดับไปเองแต่เสียงมันจะดังนิดนึงมีข้อเสียของมันนะครับแต่ว่ามันคือ ปกตินะครับคุณผู้ชม แบตเตอรี่เป็นแบตเตอรี่แบบ AGM นะครับให้พลังไฟอยู่ที่ 800 CCA นั่นเองนะครับภายในมีโครงกิจ ที่สามารถดูดซับเขาเรียกว่าของเหลวไม่ให้กระเด็นออกมาทำลายห้องเครื่องได้ในกรณีที่เราขึ้นออฟโรดนะครับแบตตัวนี้อยู่ใน Next Gen ก็มีใน ลักษณะที่แต่งออฟโรดมีการโอนเอียงของตัวรถนะมันจะไม่ ทำให้ของเหลวด้านในเนี่ยกระเด็นออกมาด้านนอกเพราะมันมีโครงกิจดูดซับนั่นเองนะครับ ทำงานคู่กับ Alternator นะครับหรือได ชาร์จที่มีพละกำลังถึง 250 แอมป์เลยทีเดียวเพราะว่าระบบไฟฟ้าของเจ้า Ford เนี่ยในทุกรุ่นเนี่ย ระบบช่วยเหลือการขับขี่เนี่ย เป็นไฟฟ้าแทบจะทั้งหมดแล้วนะครับในรถ segment นี้นะฮะทำให้ต้องใช้แบตเตอรี่ที่ดีจ่ายไฟได้นิ่งจ่ายไฟได้ลึกนะครับแล้วก็ alternator หรือไดชาร์จต้องจ่ายไฟแบบพละกำลังมหาศาลนะครับนี่ก็คือหน้าตาห้องเครื่องของ เจ้า Ford Everest Sport บวกแพ็กเกจตัวนี้นะฮะ เดี๋ยวเรามาดูด้านข้างกันบ้างครับคุณผู้ชม ด้านข้างนะครับตัวนี้ได้ทำการจัดทรงโหลดลง เป็นทรงสุลต่านนะครับโช้คอัพที่ ของเดิมโรงงานเราได้ทำการปรับเปลี่ยนนะครับเป็นของ Profender OEM 2.5 คุณผู้ชมนะครับตัวนี้เป็นตัวท็อปสุดแล้วนะครับ พร้อมกับปีกนกปรับองศานะครับที่ลดการกินหน้ายางนะครับเวลาเราขับขี่นะครับถ้าไม่ใส่เนี่ยมันจะกินหน้ายางด้านใดด้านหนึ่งนะครับรถบอกเสมอเลยทุกคลิปว่าถ้าเป็นรถยกสูงหรือรถโหลดเตี้ยนะครับต้องใส่ปีกนกปรับองศาตัวสีแดงตัวนี้นะครับแล้วก็โช้คอัพเนี่ยเป็น monotube ปรับได้ถึง8ระดับนะครับมี sub tank แยกออกมาต่างหากให้นะฮะ ลูกหมากกันโคลงเราก็ปรับเปลี่ยนให้เรียบร้อยนะฮะตัวนี้นะฮะ ล้อเป็นขอบ 20 นะครับแบบ flow forming นะครับตัวนี้เป็นล้อเบานะครับ มีความแข็งแรงทนทานสูงนะครับรัดด้วยยาง Toyota Open กันที่ 275 55 R 20 นะครับทำให้ล้อเนี่ยเต็มเขาเรียกว่าเต็มหน้ายางเต็มซุ้มล้อพอดีเลยนะครับความหนานะครับ55นะครับแล้วก็กับซุ้มล้อที่โหลดเตี้ยลงมามันจะดู fitment แบบดีมากทรงดีมากนะครับ เบรกเป็นเบรกแบบ Brembo นะครับตัวนี้เป็น 19Z นะครับ6 pot คุณผู้ชม นะจานขยายเป็น405 มิลนะครับตัวนี้ เขาเรียกว่าเบรกกันแบบถนนย่นนั่นเองนะครับทำให้ performance ในการขับขี่เวลาใช้ความเร็วเนี่ย ดีมากยิ่งขึ้นนะฮะผมไปแบบเร็วๆเลยนะครับพอดีไม่ค่อยสบายด้วย ร่างกายฟังจากเสียงดูได้นะฮะ นะครับสวยงามครับช่วงลงช่วงล่างเบรกจัดเต็มแบบนี้ล้อยางไม่ต้องกลัวนะครับ กระจกมองข้างปรับพับไฟฟ้าคุณผู้ชมนะครับพร้อมกับกล้อง360องศาที่มีมาให้นะฮะ ระบบ Blind Spot Mode แจ้งเตือนการแซงจากด้านข้างก็มีไว้ให้นะครับเหมือนตัวท็อปเลยนะฮะ บันไดข้างเป็นบันไดดั้งเดิมโรงงานนะตัวนี้ เวลาขึ้นเราไม่ต้องก้าวขาเยอะนะครับ เพราะรถมันเตี้ยนะครับ ฟิล์มผมก็ติดให้ 80 บานหน้า 60 นะครับ ตัวนี้เป็น นาโนเซรามิกนะครับ อย่างดีเลยนะครับ ตัวนี้ก็อยู่ประมาณ เกือบเกือบ 20,000 นะครับราวหลังคาสีดำทำให้เรียบร้อย ตัวนี้จะคุมโทนนะครับ แล้วก็ตัวกันสาดติดให้เรียบร้อยนะครับ ด้านหลังนะครับล้อเป็นสเปคเดียวกันกับด้านหน้านะครับ แล้วก็มี คาลิปเปอร์หลังเป็น 4 pot นะครับ จานขยายเป็น 380 มิลนะครับ พร้อมเบรกมือไฟฟ้า ช่วงล่างก็เป็นแบบ monotube เหมือนกับด้านหน้า แต่ตัวหลังเป็น piggyback นะครับ ติดกับกระบอกโช้คเลยกระบอก sub tank นะครับ ไม่มีสายออกมานะครับ เป็นเขาเรียกว่า piggyback นะครับ แล้วก็เพิ่มกับระบบ Watt-Link ที่ยึดเกาะถนนได้ดีมากขึ้นนั่นเองนะครับทำให้รถเนี่ยขับขี่ smooth ขึ้นเข้าโค้งได้อย่างแม่นยำมากขึ้นนะครับ ด้านท้ายผมทำการ wrap เป็นสี smoke ดำนะครับ เพิ่มความดุดันเข้าไปอีกนะครับ กับไฟ LED ที่เป็นสีแดงนะครับ แบบชัดเจนมากตัวนี้ นะคุณผู้ชม เห็นไหมฮะสวยงามครับนี่ขนาด wrap เป็น smoke ยังสวยขนาดนี้นะครับผู้ชม ฝาท้ายเป็นไฟฟ้าเปิดได้ 4 ฟังก์ชันนะครับ เปิดจากด้านใน เปิดจากกุญแจ เปิดจากด้านท้ายนะครับ แบบนี้นะ กดแล้วก็อีกแบบก็คือ kick sensor สัมภาระด้านท้ายนี่แน่นมากนะครับ ของเดิมนะครับ เราคืนให้กับลูกค้านะให้พี่เตอร์กลับบ้านไปเก็บไว้เลยนะครับพี่ แล้วก็ kick sensor เนี่ยครับ เตะปิดได้เลยนะครับ 4 ฟังก์ชันสะดวกสบายมากนะครับ กล้อง 360 องศามีมาให้แบบนี้เลยทีเดียว ชุดสเกิร์ตท้ายนะครับ เป็นของวิกเตอร์ เป็นท่อคู่เลข 8 แบบนี้นะครับ เพิ่มความสวยงามดุดันเข้าไปอีกนะครับสำหรับภายนอก นะฮะสปอยเลอร์หลังอีกหนึ่งชิ้นนะครับ ที่ ใส่มาให้กับชุดแต่งตัวนี้จะยาวกว่านะครับ เพิ่มความสปอร์ตหรูหรา แล้วก็เกี่ยวกับอากาศพลศาสตร์นะครับ ทำให้เขาเรียกว่าระบบแอโรไดนามิกดีมากๆ นั่นเองนะครับ เดี๋ยวมาดูภายในกันบ้างครับ หน้าจอเป็น 8 นิ้วคุณผู้ชมนะครับ เป็นดิจิตอล 100%นะคุณผู้ชม โหมดการขับขี่มีด้วยกัน 4 โหมดนะครับ โหมดประหยัด โหมดลากพ่วงนะครับ โหมดถนนลื่น นะครับ แล้วก็โหมดปกติคุณผู้ชมนะครับ สามารถกด ตรงนี้ได้เลยนะครับ มันสามารถเรียกว่า ช่วยเหลือการขับขี่ได้ในกรณีที่โหมดต่างๆนะครับ หน้าจอคอนโซลกลางนะครับเป็น 12 นิ้วนะครับ เหมือนตัวท็อปเลย ถ้าเป็นสปอร์ตปกติจะเป็น 10 นิ้วนะคุณผู้ชม นะฮะ เพลงเพราะเชียว นะฮะเป็น หน้าจอ 12 นิ้วนะครับ Sync 4A รองรับ Android Auto Apple CarPlay นะครับคุณผู้ชม แล้วก็แอร์เป็นอิสระซ้ายขวานะครับ พร้อมกับ Wireless Charge นะครับ มี Type A Type C ให้ เรียบร้อยนะครับ เกียร์เป็นออโต้6 speed คุณผู้ชมสามารถดึงมาที่ตัว M ตรงนี้นะครับ แล้วก็ใช้เป็น manual บวกลบนะครับ กดปุ่มด้านนี้นะครับ อาจจะมองไม่เห็นนะครับบวกลบด้านนี้ ได้ถึง 6 speed นะครับ traction control มีไว้ให้ parking sensor นะครับ ถอยหลังมีมาให้เรียบร้อยนะครับ เบรกมือเป็นเบรกมือไฟฟ้า ภายในก็อยู่ประมาณนี้นะคุณผู้ชมนะครับ เทียบเท่าเกือบตัวท็อปแล้วแค่ไม่มี ซันรูฟนั่นเองจริงๆนะ ผมว่าแค่นี้ค่อนข้าง เขาเรียกว่าค่อนข้างครบแล้วเบาะคู่หน้าเป็นเบาะหนังชนิดพิเศษ นะครับ อักษรคำว่าสปอร์ตมีไว้ให้นะครับ ด้าน หัวเบาะตรงนี้นะครับ แล้วก็เบาะคู่หน้าปรับได้ 8 ทิศทางคุณผู้ชมนะครับ ด้านหลังก็มีมาให้นะครับแอร์แบ็กมีให้ด้วยกัน 7 ลูก แล้วก็ที่หัวเข่าอีก 2 ลูกนะครับ และนี่ก็ประมาณนี้สำหรับเจ้า Everest Sport บวกแพ็กเกจตัวนี้นะครับ สนใจนะครับติดต่อมาที่ 0655652629 นะครับ James Gorn 007 นะครับเรามีไฟแนนซ์จัดเซ็นให้ถึงหน้าบ้านนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันด้วยแล้วกันนะครับ แล้วก็วันนี้ รถของพีเตอร์เรียบร้อยแล้วพรุ่งนี้เช้าวันที่ 7 มีนาคมพีเตอร์มารับที่โชว์รูมฟอร์ดพระนครเกษตรนวมินทร์ครับ วันนี้วันเกิดพี่ 6 มีนาคม 2567 ขอให้พี่ผมมีความสุขมากๆนะครับ เอารับรถไปแล้วก็ขอไปใช้แบบร่ำรวยร่ำรวยเป็นร้อยล้านธุรกิจคลินิกก็ขอให้มีแต่ความเจริญรุ่งเรืองนะพี่นะ วันนี้ก่อนลาไปก่อนขอบคุณมากๆ สวัสดีครับ